ในความคิดของตัวเองนะคะ คิดมาตั้งนานว่าประเทศอังกฤษน่ะมันไม่มีงูหรอกเพราะว่ามันเป็นอากาศหนาว แต่ที่ไหนได้มีงูค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เราครอบครัวตัวเองนะคะ วันนี้เราก็มาแคมปิ้งแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ สอง ค่ะ หลังจากที่เราตื่นนอนมาแล้วเนาะเราก็กินเบรกฟง breakfast อะไรเรียบร้อยก็เดินทางออกไปเดินเล่นกันค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้ว่าจะไปไกลที่ไหนนะคะ มันจะมีที่เดินหลังที่ดาวแคมปิ้งนั่นเองค่ะ ไม่ไกลมากนะคะโซนนี้นะคะดาวก็บอกไปแล้วเนาะว่าเป็นเมืองของเมืองเบรดดี้นะคะ แล้วก็แถวนี้ก็ละแวกนี้คนที่เขามาแคมปิ้งเขาจะชอบปั่นจักรยานกันมากค่ะ แล้วการขับรถไปรอบนี้นะคะ ดูทุกคนค่ะเห็นไหมคะ คนมาปั่นจักรยานกันเยอะมากค่ะ เพราะว่ามันเป็น summer holiday ด้วยและอีกอย่างหนึ่งคนมาเที่ยวงาน music festival ด้วยค่ะ และส่วนมากคอนเสิร์ตตัวนี้เขาก็จะเปิดประมาณตอนเย็นๆนะคะ ประมาณหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ เมืองนี้ก็เลยค่อนข้างจะคึกคักมากๆเลยค่ะวันนี้ งานนี้เราก็ลืมบอกไปเนาะว่าเขาเริ่มตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เขาเริ่มมีอยู่ที่ สาม วันนะคะ เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะก็คล้ายว่าวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะไปเดินป่ากันนะคะ ตอนแรกก็ไปเดินอีกที่หนึ่งแล้วค่ะ แต่คุณชายเขาบอกว่าเอออยากไปดู view สูงๆอะไรอย่างเงี้ยขับรถไม่ไกลหรอกมันก็แบบว่าแทรกออกไปอีกที่หนึ่งนะคะ ก็อยู่ประมาณสักขับรถประมาณสักสิบนาทีนี่แหละค่ะ แล้วก็ถึงถนนของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบว่าสองเลนบ้างเลนเดียวบ้างนะคะ เวลาเราขับเราก็ขับช้าๆ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมี limit นะคะ ว่าเราต้องขับได้ไม่เกินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ต้องขับระวังนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ summer holiday แล้วก็คนปั่นจักรยานค่อนข้างจะเยอะนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงกันแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เรียก Mendip Hill นะคะ ค่อนข้างจะมองเห็น view ทั้งหมดสวยมากๆค่ะ แล้วก็แบบว่าอากาศร้อนมากด้วยนะคะ อันนี้เป็นแหล่งอนุรักษ์สัตว์นะคะ แล้วก็จะมีทั้งงู มีทั้งแบบว่าเขาก็เรียกว่าอะไร เป็นกวางนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือปกติดาวจะเห็นว่าไม่ค่อยมีงูนะ เพราะว่าเคยลุงนี่บอกว่าอังกฤษไม่มีงูไม่มีงูแต่ที่ไหนได้ที่นี่มีงูนะคะ เขาบอกว่ามีงูจงอางด้วย แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเห็นก็อย่าเดินเข้าไปใกล้นะคะ ให้อยู่ในลายแล้วก็ใครสำหรับที่แบบว่าเอาน้องหมามาเดินด้วยนะคะ ให้อยู่ในสายจูงตลอดเวลานั่นเองค่ะ ไอเราก็เดินแบบนี้เลยค่ะ แบบแดดเปรี้ยงๆไม่มีต้นไม้เลยค่ะ แล้วก็เราจะเดินเข้าไปแบบใต้ร่มไม้ก็ไม่ได้นะคะ จะนั่งพักผ่อนตรงนู้นตรงนี้ก็ไม่ได้นะคะ บอกได้เลยว่าทางยาวนี่ไกลมากนะคะ ตลอดทางเดินนี่คือแบบว่าเป็นโล่งเลยไม่มีร่มไม้อะไรเลยค่ะ มองลงไปก็จะเห็น view นะคะ แล้วก็เห็นเมืองกลาสเทนเบอรีนะคะ แล้วก็เมืองต่างๆนะคะ ก็ดาวเองก็ไม่ค่อยรู้หรอกคุณชายก็บอกที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยดาวก็ได้แค่ฟังนะคะ พอตกตอนดึกพวกเราก็มาที่งาน Music Festival นะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาหาอะไรกันกินเล็กๆน้อยๆนะคะ มีอาหารเนปาลเพื่อนสาวชอบด้วยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพวก fish and chips อะไรประมาณนี้นั่นแหละค่ะ แล้วก็มาเดินเล่นอะไรสักพักหนึ่งแต่ดาวไม่ได้เข้าไปนานในคอนเสิร์ตนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวดาวเองเนี่ยไม่ได้ชอบ แล้วคุณสาก็เลยบอกว่าเราแค่มาดูแค่นี้แหละ เราอาจจะไม่ได้เข้าไป เพราะว่าก่อนที่ดาวจะมาตรงนี้นะคะ เราก็ไปนั่งดื่มอะไรกันที่ผับก่อนแล้ว แล้วก็ก่อนที่จะมางาน festival นะคะ เพราะว่างาน festival เนี่ยเราต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะคะ แล้วก็มันเป็นถามว่าเป็นแนวแบบไหนก็แนวคลาสสิกนะคะให้เราก็นั่งกินแล้วก็นั่งฟังเพลงข้างนอกก็ได้ค่ะ แล้วก็เลยไม่ได้เข้าไป